สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านท่านผู้ชมนะคะ เอ้ามีอะไรมาเนาะนี่ โอ้
โอ้คนทำสาว คนทำสาว
สวัสดีค่ะแม่อ้อม
สวัสดีค่ะ
โอ้ลมอะไรหอบมาอีกเนาะนี่
โอ้คิดถึงเพื่อนอยู่ว่าจะมาหลายวันแล้ว
หอบเห็ดละโงกมานำอยู่บ่เบิ่งอยู่เด้
บ่มีเห็ดละโงกก็ได้แต่สองหมูหั่นล่ะ
บ่โอ้
อืมมีแต่เห็ดพึ่งขม
ยโอ้ยแต่แต่เห็ดพึ่งขมเนาะ
สวัสดีหรือยังสวัสดีพ่อออฟแล้ว
โอ
สวัสดีพ่อออฟ
้
เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ได้วันนี้นะแม่ดาเอ้ยกระ
แม่สวัสดีพ่อออฟเลยลูก
ฮะ
แม่แม่ออฟแม่ลูก
เป๋าสวยนะมา
เอาเขินบ่นี่เขินบ่
เหรอ
เออ
นี่
โอ้วันนี้มันมีมาแบบเซอร์ไพรส์
มาเซอร์ไพรส์ด้วยว่าจะมาหลายครั้งแล้วก็เลย
โอ้
ไม่ได้มาพอดีวันนี้มามาแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปอุดรเลยนะ
หน่อไม้อะไรเห็นอะไร
อ้าว
ไปรับ FC แล้วก็มาลำพรุ่งนี้มาแก้บนที่นี่
ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้นอนที่นี่
อ๋อ
ไม่ได้นอนเพราะแม่น้อยเพิ่นเช่าโรงแรมให้เลยเด้
เดินทางต่อ
เขาติดต่อให้แหละ
เดินทางต่อไปอุดร
เออเดี๋ยวเอากระเป๋ามาฝากเพื่อนแล้วก็เดินทางต่อ
โอ้ โอ้โห
ไปไล่
อ้าวจะไปต่อบ่นี่น่ะ
ไปต่อเมื่ออื่นก็จะมาลำที่นี่แหละย่า
เอ อ สุดยอดเลยเนาะขับรถนี่
โอ้มีอะไรอีกอันนั้น
เออมี
มีอะไร
น่ะ
มีของเสือด้วยนะ
มีมี โอ้โห มีอะไรมีอะไร
อ้าวมีของเสือจะเอามือไหนไปจับ
เดี๋ยวเอานี้ไปก่อน เอานะพี่ละวัน
อะไรอะไร
โอ้
ของเสือพัดลมอะไรนี่เราไม่รู้เอดมินค่อยซื้อมาฝากเสือ
มีอะไรเนี่ย เออ
มีอะไร
พาไปด้วย
โอ้โ
เนาะมีอะไรนี่
เอ็ดมีอันพัดลมเคลื่อนที่บอก
ห
อ๋อพัดลมพกพาใช่ไหม
เออ
จักเพลอ
โอ้โห มีอะไรก็ว่าไป
ชาร์จแบตนะ
แบบให้มันเย็นนะมาแบบไลฟ์สดไลฟ์อะไรน่ะ
โอ้โหคึกคักยามบ่ายนะเนี่ย
แอด Channel
เออแอ
โอ้
แอน
น
โอ้
Channel
แอนโชคดีก่อน
ขอบคุณ
โอ้โ
ใคร
ค่
เอ
หแอน
ะ โอ
อ
Channel เลยนะคะ
้
ใครอีกเนาะใครอีกเนาะติ๊กตอก
เป็นอะไร
ใครใครติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อะไรเสือน่ะละไม่มีของเสืออยู่
แต่แต่ไม่รู้ว่าจากใครเราไม่รู้
แอดโยงแอดโยง
เสือพา
อ๋อ
แอด
ไป
มีหน้าล่ะเขาบอก
โยง
เสือพาไป
เออเสือพาไปไม่
ครับ
เอาใส่กางเกงเลยใส่กางเกงเลย
ว่างเลย โอ้โห
เสือกล้องสองกล้องนะ
มือไม่ว่างเลยนะเนี่ย
ขอบขอบคุณแอดโยงนะเพราะว่า
อันนี้ของพี่ชัย
อ๋
เขาบอกว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
เออแล้วก็พี่ละ
อ
เด้อเขาบอกจ้ะ
วันอืม
เพราะแอดมินช่องเนาะเขาบอกเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เด้อเขาว่า
อ้าวแม่เบนไม่เจอนานเลยนะ
ขอบคุณน้องโยงมากเลยนะค
สวัสดี
สวยวันสวยคืนเลยนะสวัสดีค่ะ
ะค่ะ นะขอบคุณค่ะป้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะย่า
สบายกันดีเนาะเคลียร์โต๊ะ
เคลียร์โต๊ะเคลียร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โต๊ะ
เดี๋ยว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 นี่นี่ไง
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อนิ่ม
นี่ไงของใหญ่
ฮะฮะ
ก็เดี๋ยวเอามา
อยู่ตรงนี้ของ
โอ้โ
วาง
ใหญ่อยู่ตรงนี้นี่
ห อ่ะ
ของใหญ่
อ่ะอันนับคน
เออ
อ่ะนับคน
นับนับนับเดี๋ยว
เออนับนับนับ
ทำไมทำไม
นับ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 
เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์
ใหญ่
หนึ่ง
เคลียร์
แท้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวพ่อนิ่มเอาออกมาทีละใบเดี๋ยวออกจากซองด้วย
หก โอ้
โอ้
หนึ่งสอง
เพราะ
โห
สามสี่ห้าหก
ว่าเดี๋ยวให้เขาเลือกแล้วของป้านะเอาไว้เลย
หก หก
เพราะว่าของคุณนาย
ผู้หญิงหก
มามาเข้ามาเบ๊ะ
สวนผัก
คน
โอ้เข้า
เข้ามา
อันนั้นของ
ไม่ได้
โอ้
คุณนายสวนผัก
เลยนะ
อันนั้นนะของคุณนายสวนผัก
เข้ามาเบ๊ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่ได้
อ้าวแม่
ของ
เลย
แม่
ของ
โอ้โห
เข้าไม่ได้ตั้ง
ป้าสวนผักนะฮะ
ใช่เดี๋ยวให้
ปิดเลย
เออหูของแม่
ให้ย่าชี้เอาไว้เด้อ
ของป้าสวนผักสวยจังเลย
เออนี่แหละของไอ้คุณนายสวนผัก
อ๋อเป็นกระเป๋าถือนะฮะ
โอ้
เออพ่อนิ่ม
สวยมาก
อะไรเนาะโอ้
ตั้งไว้เลย
โอ้
ตั้งไว้เดี๋ยวค่อยเลือกกันนะคะตั้ง
สุดยอดสุดยอด
ให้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 จองในใจไว้เด้อ
เดี๋ยวช่วยพ่อนะช่วย
มาให้นายจองในใจไว้เหรอ
เออ ก็ให้เลือกเอาเลย
อันนี้ของป้าสวนผักบอก
โอ้โ
อืม
จ้าย่าไว้ให้เพื่อนนะเด้อ
ห
เก็บเลยก็ได้
อ้าวย่าย่าตั้งย่าตั้งย่าตั้งเพราะว่าจะได้ช่วยกันช่วยกัน
สีขาวใหญ่เลยเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้
สวยเอาขวดน้ำออกก่อนไหมขวดน้ำใครเนี่ย
เอาเอาเอา
เอาออกก่อนมันมันดูไม่
ทิชชู่ด้วยออก
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะ
นั่นบอก เออเอาเรียงเรียง
เคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะ
ได้ทุกคนเลยเหรอ
เรียงไว้ให้ทุก้คนผู้หญิงนะคะ
ได ทุกคนเล ยเอาผู้ชายไม่มีสิทธิ์นะ
ใครที่มีมด ใครมีมดลูกแล้วก็
เอ
โอ้
โตได้รับ
อ
โอ้ค่อยไม่อยากได้สีดำก็อยากได้สีอ่ะ
อย่าพึ่งเดี๋ยวค่อยเลือกคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
แม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ให้เขาเรียงก่อน
ห้ามแย่งกันเด้อเดี๋ยวไม่เสียเด้อ
แป๊บหนึ่งให้เรียงก่อนอ้าวอ้าวแล้วจะทันเลย
โอ้ย เดี๋ยวจะวิ่งไปเอาสีอันนั้นแหละ
เอ อ
เออ ไม่ให้วิ่งเดี๋ยว
สีขาวขาวๆโอ้ย
เดี๋ยวค่อยเลือกเอาเลย
สีเขียวเหนียวซับ
จองไว้ในใจจองไว้ในใจ
นั่น
เสียเดียว
แต่ค่อยอยากได้สีขาว
โอ้
โอ้โห แต่สีดำไม่เอา
พ่อนโอ้ยอีเบะตื่นเต้นกว่าเพื่อน เสียงดังมาก
ค่อยจองค่อยจองสีขาว
โอ้ยเสียงอุ้ย นั่นค่อยเอาแล้วสีขาวน่ะ
เอาเพราะไม่เจ้าว่าจองสีเขียวเหนียวซับ
ไม่ใช่
ต้องได้จับสลากแล้วถ้าถ้าไม่
เออเดี๋ยว
เอาแบบไหนเอาจับสลาก
ลงตัวนะ
จับฉลาก
จับสลาก
ดีไหม
สลาก
เลย
เดี๋ยวต้องให้เสือเขียนสลากถ้างั้นเนาะ
แล้ว เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
เออจับฉลากเลย
เออถ้าได้อันไหน
เนาะ
เอาปากกามาย่า
ก็เอาไปตามนั้นเลย
เออ ถูกต้อง
เอาปากกานะเอ๋เอากระดาษมา
เอ
จะได้ลุ้นด้วยใช่ไหมเสือ
อ เพราะว่า
ใช่
เออ
มันใจตรงกันเด้
ใช่
เออ เพราะว่าคนอยากแย่ง
เนาะ
ใจป้าคำสายเนี่ยอยากได้ตัวนี้ไม่
ใบเดียวหรือสามคนบันนี้
นี่แม่ดาก็นี่จอง
เคยได้สีขาว
นั่
โอ้
นคราวนี้เกิดปัญหาแล้วบันนี้
เราจะ เราจะเรียกไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
ถูกต้องถูกต้องเอา
เออเออโอเค โอเค
จับสลากใครถูกไปไหนเอาไปนั้น
แล้วแต่บุญ ถูกต้อง
เออโอเค
ยุติธรรมดี
ย่าหากระดาษมาให้แล้ว เอาเอาเอาวะ
เร็วๆมาเรียงเออ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้
สามมา
โอ
เพียงเท่า
มามา
เคนะคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
นี้นะคะเดี๋ยวรอลุ้นต่อไปว่าใครจะได้ใบไหนนะคะเดี๋ยวเจอ
สวัสดีครับ
เออ
กันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อ่ะเขียนเขียนยังไงคะเขียน
ไม่
เอาเบอร์
ยังไง
ต้องสามมันมา
หนึ่งเบอร์สอง
หนึ่งใช่ไหม
ต้อง
อ่าสลักต้องมาเพราะว่ามันอยากได้เหมือนกันแล้วคราวนี้นะ
หนึ่ง สิบ
จ้า
เออ
ถูกใจถูกใจใบเดียวกันเหมือนกัน
เอามันมีกี่ใบนับอ้าว
มันจะได้นับหนึ่งไปจากนี่เนาะ
อ่ะมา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 ม้วนม้วนม้วน
อ่านับหนึ่งจากนี้ไปเลย
อย่าค่อยม้วนทีเดียวเขียนให้เออมันจะได้ไม่งง
เอาหนึ่งเขียนเลยหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออนะโอ้ได้การเราทำฉลาก
เรียกจากโน่นมานะ
อ่าสอง
เออ
นั่นแหละเรียงไปเลย
ได้การโอ
ส้อง
ย มันเคยได้สีดำแล้วไม่อยากได้สีดำ
สาม
มันก็สวยนะนั่นนะ
กันปู่เอ
สี
ผ้าดีนั่นน่ะ
่
้ย อยากได้สีขาวตัวนั้นนะ
รู้อย่างนี้เขาเขียนชื่อมาแต่บ้านแล้ว
สี
เขาไม่ได้แย่งกันเนาะ
่
ก็จะไม่ถูกใจอันไหนก็
ห้า ห้า
ก็แล้วแต่บุญ
อืม
หก
เกิดการจบฉลากอะนะคะ มันจะได้ได้อีกคลิปไง
หก เจ็ด
จะได้เฮกันไง
เออ จะได้เฮ
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด
นี่สิบสอง
สิบสองบอกกี่กี่มีมีถึงเท่าไหร่เจ็ด
นี่ไงคุณได้ผมมันล้มลงคุณนางงามได้คุณแอนแม่
แปด
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
ยังบอจะนับแล้วบนนี้นะนี่
แปด
สอง
ใบนี้สวยมากเลยนะเนี่ย
เก้า
สองใบ
แม่ว่าตั้งใจว่าปูน่าจะชอบ
สิบ
ใบนั้นก็
มาก
ใบนั้นก็สวย
เพราะว่าคนมองดูแล้ว
คอยอุตส่าห์ว่าปากแล้วถ้าว่าหยิบเลยขอยกระชิบปับเลยนะ
สิบเอ็ด
เออนี่ปูน่ะมันมากอันนี้นะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยรู้เลยปุ๊จ้องอันไหน
แต่ย่าจะชอบอันไหนย่า
คอยรู้เลยปุ๊จ้องอันไหนนี่
คอยก็ว่าอยู่ว่าอยู่มอมอมอนี่คอยก็
คอยผัด เขามักสีขาว
แล้วคราวนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยปุ๊จ้องจ้องอันไหนนี่
อันนั้นน่ะได้ปัญหานะเขาอยากได้สามคนแบบนี้นะ
บอบอเขาบอกอันนั้นดอกเขาจะอันแรกก็เอาอันนี้แหละจับเลยมันจะได้โอเคทุกใบ
อุ้ยอันนี้วัยรุ่นนะปุ๊อันนี้วัยรุ่น
วัยรุ่น
เลย
แล้วค่อยไปค่อยไปเปลี่ยนเอา
เออ
สวยสวยสวย
กันเด้อ ถ้าปู
สวย
สวย
อืม
เราไม่ได้ไม่ได้ปูก็ตามไปเปลี่ยนกับเขา
ไม่สวยสวยทุกใบเลยค่ะสวยทุกใบ
ไม่ถ้าใครไม่ชอบอันไหนก็จับสลากได้แล้วค่อยไปเปลี่ยนกันทีหลัง
ก็สวย
เอ
เอา
เออ
อ
เป็นเบอร์ดอ
เนาะยา
งามงามผู้อัน
อ่ะ
แบนเลิกก็เอา
เออ
ค่อยน่ะอยากได้ตัวนี้ค่อย
งามทุกอันงามทุกใบได้ทุกคน
ตัวไหนไม่อยากได้น่ะ อีแม่เจ้า
ตัวนี้
ทานจริงแม่ก็อยากได้บอก
ค่อยอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ปู่เอ้ยให้ถูกตัวนี้เด้อ
แม่แม่คำใสเจ้าเงินหลายเจ้าใส่พ่อบ่ล่ะ
นี่แม่กำไสต้องใส่ทันนี้
โอ้ยไม่เอาค่อยไม่อยากได้
ไม่คือแม่คำใส่เพิงแล้วเนาะแอนเนาะนี่
นับไปแล้วหนึ่งสองสาม
ไม่อยากได้มันมี
เออแม่
สี่ห้า
สีด
คำใส
หก
ำมัน
พอดี
เจ็ดแปด
มีสีด
พ่อ
เก้า
อ่ะ
ไหวต้องแต่ง
สิบสิบเอ็ด
อ่ะพ่อเปา
สิบสองเอาวางไว้ดีๆนะเลี้ยงมือ
พ่อเปาเป็นคนกระเยาที่เอา
อ่าขยาวขยาวขยาว
เขยาเขยาเริ่มจากแม่คำสายย่าชิ
เดี๋ยว
เรียกอายุ
อ่า
ำไม่
ก่อน
อ่า
เลขหนึ่งนับจากตรงซ้าย
นี่จากนี่ไปนู่น
นี่
เลขหนึ่งนะมาถึงนี่
อ่ะ
เออ
นับแต่พี่บอกเฮ้ยมานะบอก
เออเอาแต่พี่
เออ
ไม่ใครใครที่มีสิทธิ์จับ
ละ
อ้าวขากล้องอ่ะ
มายืนทางนี้ค่ะ
อ่าไปไปจับก่อน
กล้องตั้งโน้น
เอาพริกก็ได้พี่
เลยเป้คำสาย
เออ
เอาหิมา มาเลย
อ่าแม่คำใสกับย่าชิค่ะ
ตามอายุว่ะ
เออ
ตามอายุค่ะ
ตามอายุตามอายุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากล้องมันโอแป๊บหนึ่งเด้อ
อ้าวให้เกียรติ
เดี๋ยวรอเขาสักก่อนรอเขาก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรากล้องมันโอแป๊บหนึ่ง
เอาตั้งกล้องตั้งกล้อง
อ่ะตั้งกล้องตั้งกล้อง
ตั้งกล้องก่อน
เออ
นะกล้องนะอย่าตกแล้วนะ
อ่าดังก็อ่าอ่าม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 าลุ้นกันค่ะ FC
แม่คำใสต้องมาจกทางนี้เพราะกล้องมันอยู่พี่
มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกันนะคะ
เออ
พี่สามีกัน
ว่าใครจะได้เบอร์ไหนใครจะได้ใบไหนนะคะ
กล้องอายุพี่กล้องอายุพี่
ยุติธรรมดีนะคะ
เออสาธุนะปู่ขอให้ได้
เออ
สวัสดีค่ะพบกับช่องออฟกกอกนะคะ
ใบนี้นะปู่เด้อให้ได้ใบนี้เด้
ตอนนี้กระเป๋า
ใคร
อ
นะคะ
อยากได้ใบไหนก็
หนึ่ง
แอก็อยาก
จับจอง
สอง
ได้เหมือน
ไว้นะคะ
สามสี่ใบ
กันก็เลยต้องจับ
FC
นี้
ฉลากกันนะคะ
เออลุ้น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 นะคะ
มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นนะฮะ หลังจากคลิปที่แล้วเรารู้แล้วนะครับว่า
โอ้โหถึงกับมีการบนด้วย
เขาบอกให้จับพร้อมกันเลยเออจับพร้อมกันแล้วก็รู้พร้อมกัน
มีกระเป๋าแบรนด์เนม สวยๆส่งมาให้กับสว
แล้วค่อยเปิดใช่ไหม
ที่โคกหนองนานะครับ
แม่
อย่าเพิ่งเปิดจับ
จับ
มาก็ตาม
เลย
เปิดพร้อมกัน
อายุตามอายุ
มา
เม
เออ มันจะได้ไม่เสียเวลา
มามา
เอ
เข้ามาแม่พี่
อ
เออ
เอามา
สวัสดีครับทุกท่านที่รับ
ก็จะเอาหนึ่ง
มา
ชมช่อง
อ่ะ
อย่าเพิ่งเปิดนะ
YouTube
อย่าเพิ่งเปิดนะ
เสือพาไปนะ
เออ
เออ
ครับผม
จะเพิ่งเปิด
แล้ว
ตอนนี้ก็
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
เป็นบรรยากาศการจับฉลากนะ
มามา
เออ
เพื่อรับกระเป๋าเนาะนะต่อ
มา
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียเวลา
จากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับ
เอออย่าเพิ่งเปิด
ด้วยเออค่อยมาเปิดพร้อมกันเออ
อย่าเพิ่งเปิดนะคะ อย่าเพิ่งเปิด
เอาแม่พี่
เดี๋ยวรอเปิดพร้อมกันนะค
ก็
ว่าต
ะ
พร้อมกัน
กใจเด้
ผู้ใหญ่ใจดีชื่ออะไรเนี่ยแม่ออฟ
เออ
พี่เรวดี
คุณเรวดี
เพิ่นก็ซื้อที่ล็อกเก็ตนี่
เออสำหรับคลิปนี้
แล้วก็มายืนตรงนี้
ที่ล็อกเก็ตอยู่ที่นี่
ก็จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เจ็ด
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ.